ครับงงว่าพี่คุยกับใครถามว่ามาตอนไหน
ทำไมครับ
อ่ะโอเคเนาะได้เนาะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับ
เอาพร้อมไหมครับทุกคน อ่ะ ถามในงานวันนี้เลยครับกับเปิดเมนูใหม่สำหรับ Auntie Anne's
จริงๆ วันนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบของแบรนด์ 26 ปีนะคะ
อืม
แล้วก็เลยถือโอกาสเปิดตัวเมนูใหม่กับน้องกัฟนะคะ ก็คือคา
ครับผม
Pretzel Campaign ค่ะ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ใหม่ของ Auntie Anne's ค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นไงฮะระยะการเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สำหรับ Auntie Anne's
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็คือเหมือนที่น้องพูดเท่าอายุน้องเลยนะคะ ก็โตมาด้วยกันแล้วก็เราพยายามจะทำเรื่องใหม่ๆ
ครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็อัพกับวันดีๆ
อืม
กับ Auntie Anne's ในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ
เป็นไงฮะกับการทำงานของการเดินทางของ Auntie Anne's จนถึงวันนี้แล้วมันมีความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนครับ
เราเป็นแบรนด์
เติบโตมา
Auntie Anne's ที่ เรา stand for ในเรื่องของ handmade
ครับ
baking hot เพราะนั้นเนี่ย pretzel ที่เราทำเนี่ยเราพยายามทำแบบอบร้อนสดใหม่ แล้วให้ลูกค้าทานแบบร้อนๆ ซึ่งจะเป็น pretzel ที่อร่อยที่สุดของ Auntie Anne's
อื ม
มีการพัฒนาเมนูและผลิตภัณฑ์อยู่ตลอดเวลาเลยสำหรับ Auntie Anne's
ทุกปีทุกๆปีเราพัฒนาเมนูเกือบ20 เมนูในแต่ละปีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ปีนี้จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเลือกทานเมนูที่น้องกัฟ create ขึ้นมา หรือลูกค้าอยากทานตามใจตัวลูกค้าเองก็เลือกท็อปปิ้งเลือก saucing อะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ
ครับ
ก็เมนูก็ถ้านับรวมเมนูของน้องกัฟที่ create หรือลูกค้า create เองเนี่ย เดาว่าน่าจะเกินเป็น100เมนูใช่ค่ะ
จริงครับ
การร่วมงานกับน้องกัฟเป็นไงบ้างครับ
น้องน่ารักค่ะ
โอ้โฮขอบคุณมากครับ
<laughs> แล้วก็แฟนคลับน่ารักมากค่ะ
อืมใช่
สำหรับน้องกัฟวันนี้มันตอบโจทย์สำหรับ Auntie Anne's ขนาดไหนกับการทำงาน
จริงๆต้องบอกว่าด้วยวัยที่สดใสของน้องนะคะ
อืม
ด้วยอายุของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ฟิตกับแบรนด์มาก
อ่ะกลับบ้างเติบโตมากับ
ครับผม
Auntie Anne's เลย
ใช่ครับผมคือเราก็มีโอกาสได้เวลาไปเที่ยวห้างกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก่อนดูหนังหรืออะไรเราก็จะแวะซื้อ Auntie Anne's กินกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ใช้กับครอบครัวแล้วก็มี Auntie Anne's อยู่ในความทรงจำนั้นด้วยครับ
ได้ create เมนูด้วยเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
ได้ create เมนูด้วยเป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็สนุกดีครับผมก็เหมือนกับเราก็ทำเมนูใหม่ๆออกมาเป็นเมนูพิเศษให้พี่ๆแฟนคลับได้ทานนะผมมีทั้งหมด7เมนูก็สามารถไปหาเลือกทานกันได้รับรองว่าอร่อยแน่นอน ครับ
คือทุกเมนูกับการันตีมาแล้วว่าอร่อยจริง
อร่อยจริงครับผมไม่อร่อยไม่ให้กินแน่นอนครับ
อ่าฮะ
กัฟมีความยากไหมในการรังสรรค์เมนูแต่ละเมนูสำหรับกัฟตัวกัฟเอง
ก็ไม่ยากนะครับเอาจริงๆเราแค่ใส่ความชอบตัวเองลงไปแค่นั้นเองใส่ในสิ่งที่เราชอบกินใส่ในสิ่งที่เราคิดว่าอยากจะให้ทุกๆคนกินและอร่อยแล้วกันครับ
เออ เออ ปกติเราเป็นคนทำอาหารบ่อยไหมครับ
ไม่
<laughs> แต่ครั้งนี้คือเป็นไงคือมันคิดว่าต้องเป็นแบบนี้นี่เป็นส่วนผสมแบบนี้
<laughs> ใช่ๆใช่ก็นั่นแหละครับเราเลือกจากตามความชอบของเราใช่ครับผมถ้าเกิดเราชอบเรากินอะไรแล้วมันรู้สึกว่าเอออันนี้อร่อยเราก็อยากจะให้พี่แฟนคลับเขาได้
ของเราเลย
taste ได้ชิมได้อร่อยไปด้วยกันครับ
พอเป็นแบรนด์ที่เขาเกิดขึ้นมานานแล้วก็เป็นแฟนเขาเยอะมากๆอยู่แล้วเหมือนกันครับพอมาร่วมงานกับเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ โอ้น่ารักพี่ๆทุกคนน่ารักมากอย่างที่ผมบอกไปบนเวทีคือ ผมรู้สึกว่า Auntie Anne's เป็นเหมือน Family Brand ครับผม มันเป็นมากกว่าแบรนด์ขนมแบรนด์ pretzel อะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเราได้ใช้เวลากับครอบครัวหรือว่าแม้แต่พี่ๆทีมงานทุกๆคนหลังจากที่เราได้มีโอกาสร่วมงานด้วยคือทุกคนน่ารักมากและแบบมีความเป็นกันเองเหมือนกับว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยครับ
งั้นให้ฝากหน่อยครับกับการ
ก็ฝากมา
ก็
อัปวดีกับน้องกัฟแล้วก็ Auntie Anne's ที่สาขาของ Auntie Anne's ด้วยนะคะ
อืม ครับผม
ครับฝากอีกทีครับ
ก็ ฝากทุกคนนะครับผมสามารถไปเลือกทานได้ครับเมนูพิเศษทั้งหมด7เมนูที่ผมได้ create มาให้ทุกคนได้ลองทานกันนะครับผมสามารถไปหาทานกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิ้นปีนี้ ใช่ไหมสิ้นปีใช่สิ้นปีนี้ครับผมแล้วก็มีทั้งหมด95สาขาทั่วประเทศไทยนะครับผมสามารถไปหาทานกันได้ครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ับไปกันไอ้เสื้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ มาถ่ายรูป
มองกล้องก่อนนะคะ